Hi, Daddy.
Oh,
Where we going, Daddy?
uh, McDonald's and home.
We done shopping at Target, right?
Yes.
What you have? A lot.
Uh, nothing.
<laughs> Nothing. What about your wife and daughter?
A lot.
<laughs> Oh, shopping, shopping, shopping. What one you want, darling? What color you want, darling? Take a look right here, sweetheart. April, take a look.
This one.
This one. What about this one? You want that one?
Yeah. Yeah.
Okay. Right here, Daddy. What do you think?
About here for the sink. Uh, that's plenty.
For napkin.
Doesn't hold too many.
Target ก็จะประมาณนี้ค่ะ มีขายทุกอย่างค่ะ มีขายอาหาร แล้วก็มีขายเครื่องดื่ม เครื่องครัว เสื้อผ้า ของกินประมาณเนี้ย คล้ายๆมอมาร์ทค่ะ แต่ว่านี่เป็น Target ค่ะ นานๆที่แม่บ้านจะมาชอบพวก Target ประมาณเนี้ยค่ะ นะคะ นี่ก็จะเป็นพวกบาร์บีคิวซอส hot sauce ก็ว่ากันไปเนาะค่ะเนาะ ด้านด้านนู้นก็จะเป็นขายพวกเสื้อผ้าค่ะ สวยสวย Shopping in Target ค่ะ Shopping in Target นี่ก็จะเป็นพวกที่นะคะ อ้าว ไม่นี่ โซนนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าเด็กนะคะ เสื้อผ้าเด็ก เนี่ยค่ะ มีให้เราเลือกซื้อ ครบทุกอย่างค่ะ เข้ามาในนี้เนาะ โซนนู้นจะเป็นเด็กแรกเกิด โซนนี้ก็จะประมาณ ขวบสองขวบสามขวบก็ว่ากันไปค่ะ ค่ะ ณลินตอนน้อยๆแม่บ้านชอบมาช็อปตรงนี้ค่ะ เพราะว่าเสื้อผ้าเด็กน่ารักน่ารักค่ะ โซนนั้นก็เป็นเด็กโตขึ้นมาอีกน้อยนึงนะคะเนาะ เห็นไหม โซนนู้นก็จะเป็นพวก อ่า ผ้าเช็ดตรงผ้าเช็ดตัวเนี่ยค่ะ จะมีทุกอย่างค่ะเนี่ยค่ะ ก็จะประมาณเนี้ยแหละค่ะ สองพ่อลูกหายไปไหนแล้วเนี่ย เห็นไหมคะ มาทางนี้ก็จะ พวกผ้าปูที่นอน ผ้าห่ม ผ้าหยังก็ว่ากันไป ปลอกมงปลอกหมอนก็ว่ากันไปเนาะ ออกมาโซนนี้ก็จะเป็นพวกรองทงรองเท้าค่ะ โซนนี้ โซนนี้ โซนนี้ก็จะเป็นพวกเนี่ยค่ะ ชุดนอนยกทรงออกไปทางนั้นก็เป็นโซนของคน อำดัน นี่คือโซนคนโตนะคะ โซนคนโต ตะวันกำลังตกดินพอดีตอนนี้เป็นเวลาหกโมงเย็น สี่สิบนี่ค่ะ หกโมง หกโมงสี่สิบสองนาทีเนาะค่ะเนาะก็จะไปแม็กค่ะน้องณลินอยากกิน Happy Meal อาหารเย็นออกมานอกบ้านก็ต้อง Happy Meal ไร Daddy
Yeah.
Happy Meal ทุกครั้งเลยแม่บ้านข้านกุก กุกง่ายๆก็คือแม็กแฮมเบอร์เกอร์ประมาณเนี่ยค่ะ ง่ายที่สุดค่ะ บรรยากาศ อืมรถอยากติดหน่อยนึงค่ะ บรรยากาศเริ่มดีแล้วคนก็ออกช็อปเนาะค่ะเนาะเห็นไหมอุ้ยนกตัวใหญ่เลยข้างบนนะนะคะอ่ะไปช้อปปิ้งมาถึงบ้านแล้วก็ได้มาสองถุงนี่เลยค่ะสองถุงเนี่ย เดี๋ยวแม่บ้านจะให้ดูถุงนี้ก่อนเนาะถุงดำถุงสีดำก่อนว่าแม่บ้านได้อะไรมาบ้าง ได้กางเกงกางเกงยีนน้องณลินตัวหนึ่งค่ะ ใส่ของน้องณลินมันหมดค่ะ ใส่เอ็ดใส่หกค่ะ มันหมดก่อน เหลืออยู่ตัวเดียว เลยได้ตัวเดียว แล้วก็เป็น ใครๆก็รู้น้ำยาโกกผมงอก งอกแล้วงอกเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ยี่ห้อนี้ใส่ดีมากค่ะ กลิ่นบ่แรง กลิ่นบ่แฮงประมาณเนาะค่ะเนาะเอามาทาทาว่าสั่นโอ้ยเนาะแล้วก็ แป้งพับเขาเรียกว่าแป้งพับนะเนาะค่ะเนาะนะคะของเน็กเช่นกัน แล้วก็ครีมอาบน้ำของพ่อณลิน ยี่ห้อนี้หอมดี ชอบเวลาพ่อณลินใส่แล้วหอม แล้วก็ ที่อาบน้ำค่ะ บีบครีมใส่แล้วก็อาบเอาประมาณนี้เนาะ แล้วก็ยาสระผมน้องณลิน ว้าว you pick that one lovely ยาสระผมน้องณลินแล้วก็ได้เขียง เขียงหั่นผลไม้หั่นผักประมาณได้มาสามชิ้นนะคะ เป็นหั่นแล้วก็พับพับประมาณนี้ก็สไลด์ใส่จานได้นะคะ ไม่รู้ซื้อมาทำไม ซื้อมาแล้วก็บ่ค่อยใส่ ใส่ก็ใส่อยู่อันเดียว นี่ก็เป็นยาสีฟันให้น้องณลิน เสื้อยืดให้พ่อณลิน โอ้ยพ่อณลินยังได้อยู่ Honey you say you got nothing you got t-shirts
Mm.
แล้วก็เป็นกระโปรงของน้องณลิน สุดเด็ดชุดกระโปรงของน้องณลินนะคะ สีหวานเลย เสื้อผ้าไปงวดนี้ ที่น้องณลินใส่เนาะค่ะ ใส่ small ใส่ S ค่ะ บ่ค่อยมีมันหมดก่อนค่ะ เพราะว่ามันก็เข้าหน้าสปริงแล้วคนเขาก็ไปช็อปหลายประมาณเนี้ย เหลืออยู่ตัวเดียวในไซส์ S เนาะค่ะเนาะ ส่วนนั้นก็มีแต่ไซส์ใหญ่ ต้องรอไปงวดหน้า เอา อันนี้ got two apple one that one buy one get one free อ๋อ
Anybody, anybody.
แล้วก็ โอ้ย อันนี้อันหยังเนาะนี่เนาะ อันนี้อันหยังเนาะนี่ โอ้ยเนาะ แว่นตาค่ะ แม่บ้านได้แว่นตามาสองสองอันนะคะ ได้แว่นตามาสองอันค่ะ สองตัวสองอัน แล้วก็ สีทาเล็บ น้องณลินเลือก นี่ค่ะ อันนี้ของแม่บ้าน น้องณลิน purple lavender ถุงนี้เป็นหยังเนาะนี่เนาะถุงเนี่ย ถุงนั้นก็ส่วนมากก็เป็นของใส่เนาะถุงสีดำถุงนี้ก็เป็น อ๋อ น้องณลินได้พับทอดค่ะแนก แล้วก็อาหาร อาหารหนูแฮมสเตอร์น้องณลินยังเหลือหนูแฮมสเตอร์อยู่ตัวหนึ่งค่ะ ตัวหนึ่งก็ไปแล้ว เหลืออยู่ตัวหนึ่งค่ะ น้องณลินเลี้ยงสัตว์เลี้ยงอยู่สามตัว มีหนูแฮมสเตอร์สองตัว แล้วก็มีปลาตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งก็ได้จากไปแล้ว อันนี้ก็เป็นที่ขัดฟัน ที่ขัดฟันชนิดนี้ค่ะ ที่แม่บ้านใส่อยู่ประจำนะคะนะเป็นคล้ายๆแปรงประมาณนี้ แล้วก็ถุงสุดท้ายค่ะส้มค่ะ มันนี่ซื้อส้มอยู่ Target เดี๋ยวมาลองดูว่ามันจะเหมือนที่ Costco บ่เนาะ เรียบร้อยค่ะ ของที่ได้มาวันนี้ก็แค่นี้เลยค่ะ ได้มาบ่หลายหน่อยเดียว ไปแบบเร็วๆมาเร็วๆที่ไปนะไม่ใช่อะไรนะคะ ที่ไปนะต้องการจะไปซื้อยาทาเล็บว่าซั่นแต่ว่าได้ของมากะจะกระเจกติดไม่ติดมือมาหน่อยนึงเลยค่ะ ว่าจะไปซื้อสีทาเล็บสีเดียวว่าซั่นสองสีว่าซั่นกับยาย้อมผมได้มาเลยสี่หาชิ้นเพิ่มค่ะ วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้เนาะค่ะเนาะบ๊ายบายค่ะ Daddy บ๊ายบาย Daddy bye ณลิน
Bye.
เจอกันคลิปหน้านะคะ ไปแล้ว